ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ยังสนับสนุนช่องนะครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงนะวันนี้จะมาอัปเดตวิธีการทำดีเคดร่างไวโอเรนนะครับอ่าก็มาผ่านมานานแล้วนะ บางคนไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนใหม่นะครับอืม โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะก่อนจะทำได้นะครับ ทุกคนต้องฟาร์มดีเคดเวลแปดสิบก่อนเหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็ให้เรามารับ quest ตรงนี้นะครับนะ ตรงแถวจุดเริ่มต้นนะ quest ที่ทำมอเตอร์ไซค์ดีเคดแหละนะครับ ตรงนี้นะ ก็รับไปนะครับนะ quest นี้มันให้เราลงดัน ดี เอ็น นะครับนะ ลงไปเลยนะครับหนึ่งรอบนะครับอ่า เมื่อเราลงเสร็จก็กลับมาส่งนะครับนะ และอย่างต่อมาของที่เราต้องหานะครับนั่นก็คือ รูปแตกนะครับนะอ่านี่นะครับนะเราต้องหารูปแตกสิบใบนะครับ และอย่างต่อมาคือค่าชื่อเสียงนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับนะกดดูตรงเมนูที่สามแล้วก็รูปคนตรงนี้นะครับนะใช้ ยี่สิบห้า ค่าชื่อเสียงนะครับนะซึ่งค่าชื่อเสียงก็สามารถฟาร์มได้จากมอนพวกบอสนะครับนะก็พวกนี้ก็ได้นะครับริวคีนี่ก็ได้นะครับถ้าเกิดอยากได้เยอะๆนะครับ แนะนำว่าทำ quest รายวันที่ลงแปดดันนะครับนะลงลงดันสองคนขึ้นไปนะครับ ถึงจะนับเป็น quest หนึ่งนะครับนะ ก็ต้องลงแปดดันนะครับนะให้จบนะแล้วก็เราก็ได้ สองร้อยค่าชื่อเสียงนะครับนะซึ่งเมื่อเราทำเสร็จแล้วตรงนี้ complete แล้วนะครับนะให้เรามากดรับที่กล่องตรงนี้นะครับนะ อ่าก็จะเป็นกล่องตรงนี้นะครับ ให้เรามากดรับนะ ซึ่งวันหนึ่งเราจะได้สองร้อยค่าชื่อเสียงนะครับนะเกิดทำ quest ตรงนี้เสร็จเนาะ สำหรับรูปแตกนะครับ เราสามารถหาได้จากดัน ดี เอ็น นะครับนะแนะนำว่าลงดัน ดี เอ็น นะครับได้ง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับรูปแตกนะครับนะ หรือว่าใครอยากจะ craft ก็ได้นะ มีให้ craft ในยิมนะครับนะ ปึ๊บ อ่าในยิมตรงนี้นะครับ มีให้ craft อยู่ถ้าเกิดใครแบบ ไม่ชอบลงดันก็ craft ได้นะครับนะ แต่อันนี้ต้องขยันหน่อยนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับนะนี่ตรงนี้นี่นะครับนะก็จะเป็นอันนี้นะ ซึ่งใช้หนังสือพิมพ์ ยี่สิบสี่ อันนะ แล้วก็เงินอีก สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ก็สามารถฟาร์มได้จากม้าลายนะครับนะ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับนะนี่สามารถฟาร์มได้นะครับนะ อ่ะผมจะทวนของที่ต้องใช้นะครับนะ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องมีรูปแตกสิบใบนะครับ แล้วอย่างต่อมาคือ ยี่สิบห้า ค่าชื่อเสียงนะครับนะอ่าเมื่อเรามีของครบแล้วนะครับนะแล้วให้เรามาข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็จะมีศึกษาที่เอาไว้ทำ Neo Decade ตรงนี้นะครับนะ ปึ๊บแล้วก็นี่นะครับนะ Violent Form เนี่ยนะครับนะกดตรงนี้เลยนะครับ ตัวใครทำ Neo ก็คืออันตรงกลางนะน่าจะทำนี้ไว้ทำ Neo นะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะในการมาอัปเดตวิธีการทำ ดีเคดร่าง Violent นะครับนะ ก็คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับนะเพราะว่าแบบ ทุกคนก็รู้วิธีฟาร์มกันหมดแล้วนะครับ ก็มาแนะนำเฉยๆนะครับนะ แล้วตอนนี้ผมก็เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับนะเริ่มต้นที่เดือนละยี่สิบบาทนะครับนะใครอยากสนับสนุนก็สามารถสมัครได้นะครับนะสำหรับสมาชิกก็จะมี Discord ให้เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนะสอบถามอะไรใน Discord ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วลืมกดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you บายจ้า